สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Let's Eat Channel นะครับผมวันนี้ก็มากินอาหารเช้ากันนะครับเป็นข้าวเหนียวหมู น้ำพริกมะขามแล้วก็นี่ครับผักวอเตอร์เครสนะฮะวอเตอร์เครสนี่ปลูกเองเนี่ยปลูกง่ายมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะครับ อร่อยไม่เหม็นเขียวด้วย อันนี้เป็นหมูเจียงไฮ้นะครับเขาสั่งร้านประจำมาก็มีหลายแบบเลยเอามาทุกแบบ ชอบมากเลยครับหมูเจียงไฮ้กับน้ำพริกมะขามเนี่ยหวานๆกรอบๆวอเตอร์เครส ปลูกง่ายนะครับ แค่เอากิ่งมาปักปักปัก เป็นผักสลัดที่ปลูกง่ายที่สุด มันจะเคลม ประมาณอาทิตย์เดียวเต็ม กระถางนะครับ กินได้หลายวัน รสชาติออกหวานๆนี่ต้องเป็นหมูฝอย เด็กๆจะชอบ แต่ถ้าคนแก่ไม่แนะนำให้กินหมูหวานเลยครับเหนียว <laughs> ร้านนี้กินประจำกินแทบทุกวันเลย ผักเพื่อสุขภาพเนี่ย อร่อยไม่เหม็นคาวเลยไม่เหม็นเขียวเด็กๆกินได้ครับ มันจะกินรวมนะเอามันทุกอย่างคำเดียว รวมกับนี่ รวมกับนี่ ก็รวมกับนี่ จิ้มน้ำพริก มะขาม วอเตอร์เคสใส่ไปหน่อย คำรวมมิตร อร่อย ผมชอบสรุปผมชอบหมูเจียงไฮ้ คือข้าวเหนียวเขาฮะ เขาให้ พวกหมูเยอะมากอะจนข้าวเหนียวไม่พอ30 บาท ซื้อข้าวเหนียว10 บาทได้เลยเนี่ย คำสุดท้ายข้าวเหนียวหมดแล้ว จบแล้วครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ